เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง วาย พี สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันแล้วนะครับ คันนี้ Toyota Corona ปี เก้าสี่ สีสันสวยวิ้งเลยทีเดียวนะครับ ยางดอกหนาด้วยใช้กันอีกยาวๆครับ สภาพดีๆเลยคันนี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆกันนะครับ มีมาให้ได้เลือกรับชมเลือกซื้อกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วย ไมล์แค่ สองแสนนิดๆเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวล เครื่อง สองจุดศูนย์ ครับ สภาพดี ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส สีสันสวยงาม ตัวถังเดิมๆบางๆ ไม่เคยอุบัติเหตุครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่อย่างสวยครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคัน วิทยุ ซีดี ล้อแม็กนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านเลยนะครับ เบาะผ้าสภาพดี เบาะไม่ขาด เล่มออกครบนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ บอดี้สวยๆ ไม่มีรอยชนครับ หน้าหลังเดิมๆ ล้ออะไหล่มีให้ครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนครับ พิกัดดูรถอยู่แถวสาธารณสุขนนทบุรีนะครับ ก่อนออกเดินทางยังไงก็นัดหมายกับเจ้าของก่อนครับ ได้ไม่คลาดกัน คันนี้เปิดราคามาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ก็สมเหตุสมผลครับราคาซื้อไปใช้ได้เลยครับ สภาพดี บอดี้เดิมๆบางๆครับ รอยปั๊ม รอยอาร์ค สติ๊กเกอร์เดิมงานอยู่ครบๆครับ ไม่เคยชนครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้ รถเดิมๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ